ก็อยู่ที่อังกฤษเนาะฝนตกฝนตกตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็คือนี่มันจะมีรถ tram แบบนี้เป็นเมืองแบบว่าที่เขาแบบรักษารถ tram เอาไว้นะคะ ก็คือตะเกียบ
ตอนแรกงงว่าตะเกียบคือสั้นมาก อร่อยใช่ปะ
สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเกดก็อยู่ที่อังกฤษเนาะ ก็คือเกดไม่ได้ถ่ายคลิปว่าแบบปกติเกดจะเริ่มตั้งแต่ขึ้นเครื่องใช่ไหม แต่ว่าครั้งเนี้ยเกดยังไม่ได้ถ่ายนะคะ เราก็เลยมาเปิดคลิปนี้เป็นตอนแรกนั่นเองแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองไบเบอรี่นะคะ ที่คอต วัว นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าออกเสียงถูกไหม แต่ว่าประมาณนั้นละกันเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าหมู่บ้านน่ารักน่ารักนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในป่าทุกคน คือเป็นทางเดินอย่างนี้ แล้วจะบอกว่าน้ำใสมากทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่เห็นไหมทุกคน คือน้ำมันใสเห็นพื้นเลยอะแบบสุดสุดยอดมากนะคะ แล้วคือจะบอกว่าอันเนี้ยคือมันหนาวมากทุกคนแบบคน <laughs> แล้วคือเกดอะวันเนี้ยใส่ชุดแบบว่าสีชมพูเป็นเดรสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบถุงน่อง ไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมืองนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ คือบรรยากาศในเมืองนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันก็จะเป็นแบบว่าบ้านเตี้ยๆนะคะ เขาบอกว่ามีคนอยู่ด้วย แล้วก็ นี่ก็คือเรามากันทั้งบ้านเลยนะคะทริปนี้ เป็นครั้งที่สองที่เกตมาอังกฤษแล้วนะคะ แต่ที่นี่ก็คือยังไม่เคยมาเนาะนี่ก็ธรรมชาติเน้นๆตึมๆ แล้วเราก็มาที่โบสถ์เซนต์แมรี่ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโบสถ์ที่อยู่แบบเดินเข้ามาในไอ้ที่เดียวกันกับเมื่อกี้เข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอโบสถ์นี้นะคะ แต่มีคนตัดหญ้าอยู่เสียงดังมาก ในโบสถ์เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบเป็นเหมือนโบสถ์ปกติเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองอะไรนะคะ Bourton on the Water นะคะ ก็คือเมืองนี้ดูมีชีวิตชีวากว่าเมืองเมื่อกี้ เพราะว่า มีร้านอาหารร้านคาเฟ่เต็มเลย แล้วเมืองนี้นะคะ ก็จะมีเป็น ใช่ แล้วก็เป็นแบบว่า <laughs> ขอโทษทุกคน แล้วก็เป็นเมืองที่แบบว่ามีสะพานแม่น้ำข้ามเต็มเลยนะคะ นี่น่ารักจัง นี่นะคะ คือเมืองนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าลำธารเลียบเมืองไปเรื่อยๆเลย แล้วก็จะมีสะพานข้ามไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็แวะมากินอาหารกลางวันที่ร้านเวเนเซียนะคะ นี่ก็คือว่าเป็นร้านอาหารอิตาลีเนาะ แล้วทีนั้นในน้ำเปล่าอะเขาก็จะใส่เลมอนมาให้ด้วย ซึ่งเกดเป็นคนที่ชอบกินเลมอนนะคะ ไม่รู้ใครแปลกเหมือนเกดไหม แต่เกดชอบกินเลมอนแบบเลมอนสดๆอะทุกคน แล้วก็แบบกินเข้าปากทั้งเปลือกเลยอะ ต้องให้คะแนนเพิ่มอะป่ะให้คะแนนเพิ่ม
เขาคิดตังค์เราเพิ่ม
นี่นะคะ เป็นพิซซ่าแบบอะไรอะพิซซ่าแบบพับ
มักเกษตร
อ่ะมาม้าลองยกกันดูสิ
ๆ โอ้ใหญ่มาก อันใหญ่เท่าหน้า
ซาพับ
เกมจะลองกัด
เลยนะ อ้าว
อ่ะมาม้าถ่ายรูป
แล้วก็อันนี้เป็น
หนึ่งสอง
อ๋ออันนี้ที่
สาม
The risotto
เกดสั่ง เป็นริซอตโต้แซลมอนนะ
โอ้ริซอตโต้น่ากินสุดละฮะ
and the spaghetti carbonara.
โอ
อ่
้
And this every.
า
มาไม่ถ่าย
คือ
มาถามแล้ว
เดี๋ยวเกดจะมาชิมริซอตโต้ให้ทุกคนดูนะ นี่คือริซอตโต้มันก็จะเป็นข้าวแบบแฉะๆมันทำมาจากอะไรนะมันนะ
ข้าวอิตาลีนั่นแหละ
อ่า อืม
ข้าวทำมาจากอะไร
อร่อย
ทำมาจากข้าว
พิซซ่าอะไรเนี่ยฮะมันเป็นแบบนี้เพิ่งเคยกิน
กันกินได้
คือทุกคนค่ะ ฝนตก ฝนตกตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็คือแบบว่าไปไหนก็ตกอยู่นู่นอยู่นี่ก็ตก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 ตลอดเวลา ก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินเล่นแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักแล้ว ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรนะคะป๊าป๊า
สแตนฟอร์ดอัพอัพพอนเอวัน
ใช่ก็คือ
<laughs> ชื่อมันยาวมากเลยนะ
ตอนนี้มันเป็นตอนเย็นนะคะ ก็คือเราออกมาเดินเล่นแล้ว
จริงๆอ่ะเราควรจะถึงนี่ตั้งแต่บ่ายแล้วแต่มีปัญหาเรื่องที่พัก
ใช่เราโดนเท
ไอ้ host มันเทเราเราก็เลยต้องจองที่พักใหม่แล้วก็เลยออกมาอีกทีเย็นเลย
ใช่ อืมก็คือตอนเนี้ย
นี่ก็เลยเงียบเลย
ประมาณแบบ
แต่ว่าเมืองนี้จะเล่าให้ฟังก็คือมีความสำคัญก็คือว่าถ้าใครรู้จักเอ่อว่าเขาเรียกว่าวรรณกรรมเนาะวรรณกรรมอังกฤษที่แบบดังๆ
อืม เชคสเปียร์
เชคสเปียร์วิลเลียมเชคสเปียร์เกิดที่นี่
อ่าก็คือเป็นบ้านของเชคสเปียร์นะคะทุกคน ถ้าใครติดตามผลงานวรรณกรรม
บ้านเกิดนะบ้านเกิดเขาเขาจริงๆเขาอยู่ลอนดอนแต่ว่านี่ก็บ้านเกิด
อ๋อ อ่า โอเค นี่นะคะตาลุงที่ทำให้เราต้องเรียนวรรณกรรมเยอะๆ ก็คือเชคสเปียร์ มีคนเขาบอกว่าเชคสเปียร์จะไม่มีจริง เพราะว่าเขาใช้คำศัพท์ได้สวยสวยเกินไปอ่ะ แล้วแบบเขารู้คำศัพท์เยอะมากนะคะ
ใช่ ทั้งทั้งที่เขาอ่ะ ไม่ได้เรียนหนังสือสูงระดับขนาด
ไม่ได้เรียนดี
เขาก็เลยสงสัยว่าจะมีไม่มีตัวตนหรือเปล่าหรือ
นั้น
ใช
อะไรเงี้ยทำไม่เขารู้ชีวิตในวังทั้งๆที่เขาก็เป็นชนชั้นธรรมดา
เออ ใช
ก็มี่ข้อสงสัยมากมายไม่มีใครพิสูจน์ได้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคน
อืม หนูว่าเขาก็คือคนนั่นแหละ เขาอาจจะแบบใช้ทั้งชีวิตเพื่ออ่านวรรณกรรมของคนอื่นก็ได้ แล้วเขาก็มาเขียนเองนะคะ นี่ นี่นะคะคือบ้านของวิลเลียมเชคสเปียร์บ้านเกิดของเขาจริงๆเลย ก็คือเป็นบ้านหลังนี้ ซึ่งปกติจะเข้าไปได้ แต่ตอนนี้เรามาเดินตอนเย็นนะคะ มันก็เลยปิดเกือบหมดแล้วใช่
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม
เป็นหนึ่งทุ่มที่แบบเงียบเหงามาก
สว่างมาก จะเล่าอะไรให้ฟังว่าคืนพาน้องเกดเข้านอนตอนประมาณสองทุ่มใช่ปะเกดถามว่าฟ้ายังไม่มืดเลยทำไมเราต้องนอนแล้วอ่ะ
อืม <laughs> คือที่นี่ฟ้ามืดแบบสองสามทุ่มนะคะทุกคน
<laughs>
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มไม่อยากเชื่อใช่ไหมล่ะ แต่คือ feel เหมือนห้าโมงเย็นบ้านเรา
ใช่ แล้วถ้า summer จริงๆนะคะวังทางฝั่งยุโรปอังกฤษอะเขาจะมืดประมาณสี่ทุ่มเลยอ่ะ
อืม นี่นะคะ เป็นบ้านที่อังกฤษใช่ไหม แล้วก็นี่ทาดาเป็นตู้โทรศัพท์นะคะ แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นแบบ
เล่นอะไรนะ
ตกแต่ง
กดปุ่มได้ไหม
นี่ทาดา
ไม่ได้มันต้อง
อ๋อปัดเอาเหรอ
คือมันดูเป็นแบบ
มีอะไรอ่ะ
คือมันดูแบบเออข้างในอ่ะมันดูมีกลไกอะไรเยอะมากเลย
ของเล่นของเล่นอ๋อ
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเมืองเดียวกันกับเมื่อวานที่เรามานะคะก็คือว่าตอนนี้มันวันนี้แดดออกแล้วฝนไม่ตกแล้ว นี่เมืองเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนนะป๊าป๊า
ไปไปไปริมน้ำที่ที่เนี่ยมันจะมีความชิลที่ริมน้ำเดี๋ยวเราไปกัน
อ่าโอเคไปกัน คือตอนนี้เราอยู่ Marks and Spencer นะคะทุกคน Marks and Spencer มันก็จะเป็นซูเปอร์อย่างนี้ แล้วก็มีเป็นร้านเสื้อผ้าด้วยนะคะทุกคนก็คือแบบ Marks Spencer เป็นทุกอย่างที่นี่เนาะมากันได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งริมแม่น้ำกันก็คือมาซื้อเสบียงตุนเอาไว้นะคะทุกคนไปกินที่นู่นกันไป นี่อันนี้เป็นที่ที่เราจะมานั่งนะคะก็คือเป็นริมแม่น้ำแบบนี้เลย
บางวันนะที่เราเจอมีทั้งแดดแป๊บหนึ่งฝนตก ตกเสร็จแดดออกใหม่
ข้างๆก็จะเป็นเมืองเป็นสวนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปขับเรือกันราคาก็จะประมาณนี้
นี่ Electric Motor Boat เดี๋ยวเราจะไปขับเรือ
ใช่
รอเขาเปิดกันแป๊บหนึ่ง
นี่คือเรือที่เราจะนั่งกันนะคะก็คือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เดี๋ยวเราจะ ขับไปทางแม่น้ำนี้ได้เลย <laughs> คือตอนนี้ป๊าป๊าเขา
Ready when you are. อ่ะดูดิ
หาเรื่อง
ป๊าป๊า เอาดีๆจะชนไหม
เอาชนว่ะ
หมุนดิป๊าป๊าเลี้ยว
อ่ามันบังคับไวอยู่
ไอ้บ้าป๊า ฝั่งนี้
ไทยชนไทยชน
ตื่นเต้น
เสียวไส้มากป๊าป๊าขับ
น้องเกณฑ์นั่งลง
ตื่นเต้น
คือทางทริปนะคะทุกคน มันจะมีไอสิ่งหนึ่งที่เกาะแขนเกสตลอดเวลา
เข้าใกล้นี่ฟันผุแน่นอนเจนออกมาเดี๋ยวฟันผุ
เออ ก็คือ กายจะต้องเกาะแขนเกสตลอดเวลาทั้งทริปไปไหนมันก็จะเกาะอยู่อย่างนี้ วีวีมันตอนนี้เราอยู่ในร้านแฮร์รี่นะคะทุกคนคืออังกฤษมันเป็นต้นตำรับของแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ปะเขาก็เลยมีคาถาขายทุกอันเลยทุกคนแล้วก็แบบนู่นมีหมวกด้วยแล้วก็คือมีทุกอย่างเลยนะคะร้านนี้ก็คือแบบ เป็นร้านที่ขายแต่แฮร์รี่พอตเตอร์เลยดูแก้วดิสวยมากแต่ว่าใครจะกล้าใช้เนี่ยตั้งไว้ก็หลอนแหละ <laughs> สวยเนาะ
คุณเก้าปีเอาจริงด้วยมีโซดา
คือแบบ ดูดิ
อันนี้เป็นน้ำตาของของพ่อมด
คือสวยมากอ่ะ สุดยอดเลยนะคะ ดูดิแต่ว่าแพงมากอันละแบบ หลายพันนะทุกคนเมื่อกี้กระดานหมากรุกหมื่นแปดนะคะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
นี่นี่เจ๊ดูเจ๊ดูอันนี้อันนี้นะป๊าป๊าจะเล่นมายากลนะ
ไหน ไหน
ดูนะไม่มีอะไรเลยนะ นี่มันขึ้นมาได้
อืม ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคริชนะคะก็คือนี่มันจะมีรถแทรมแบบนี้เป็นเมืองแบบว่าที่เขาแบบรักษารถแทรมเอาไว้นะคะรถแทรมก็เป็นรถโบราณแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะเป็นรถแทรมที่เราจะขึ้นนั่นเองเนาะ นี่พนักงาน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแทรมแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบว่า นี่รถก็จะเป็นแบบว่า feel รถเก่าๆโบราณอะไรประมาณนี้ ทุกคนคะนี่เป็นเครื่องปริ้นสองร้อยปีที่แล้วนะคะ ก็คือมันเหมือนแบบสร้างเป็นตาประทับใช่ป่ะแล้วก็แบบ
เออมาพิมพ์หมึกอีกทีหนึ่ง
ทาบอะไรอย่างนี้ เห็นตรงนู้นไหมทุกคน อันเนี้ย
เขาปริ้นอยู่อ่ะ
เห็นไหม คือเขาก็จะแบบเอาหมึกมารีดแล้วก็ถ่ายนะคะ
อืม
แล้วก็ วางทับ
อ๋อแบบนี้อ่ะ
อืม
อ๋อแบบนี้
อืม เครื่องปริ้นสองสองร้อยปีที่แล้ว
อ๋อนี่นะกำลังสาธิตให้ดูโอ้โห
อืม
เฮ้ยมัน manual ค่อนข้าง manual นะเนี่ยฮะ
อืม นี่เขามีเป็นโรงเก็บรถแทรมนะคะทุกคนก็คือมีหลายรุ่น แล้วก็แบบ เห็นไหมทุกคนมันมีหลายรุ่นหลายสีหลายแบบมาก
ใช่
มามาก็คือ นั่งวิ่งเก็บถ่ายรูปนะคะ
เออ
ใช่
จะไปลง TikTok ด้วย
นู่นป๊าป๊าไปนู่นแล้ว คือพอเข้ามานะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบว่าเหมือนพิพิธภัณฑ์ และทีนี้คือมันก็มีแบบเป็นรุ่นแบบเป็นปีเป็นปีเลยนะคะ
มีรุ่นเป็นม้าก็มีนะเกสดูดินะเนี่ย
เออใช่
สมัยยังไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ม้าเอา
อืม แล้วก็นี่เห็นไหมปีหนึ่งพันเก้าสิบเอ้ยหนึ่งพันเก้าร้อย ถึงแบบพันเก้าร้อยหกสิบนะคะ นี่แล้วก็มีอันนี้เก่ากึกเลยอะทุกคนดูดิเห็นไหม นี่ตอนนี้เรานั่งรถแทมนะคะ ตอนนี้เราออกมานั่งที่ระเบียงเลย ตอนแรกคือจะไปนั่งระเบียงด้านหน้า แต่ว่า
ไม่ทัน
คนแย่งไปก่อนก็เลยได้เป็นข้างหลังนะคะ ชิลมาก วิวสวยมาก สวัสดีค่ะเช้าอีกวันนะคะ เราก็มาอยู่กันที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คืออยู่ใน shop แล้วนะคะ เกณฑ์จะเอาอะไรหันมาโชว์หน่อยสิ
มีเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูมีเยอะแยะ
ชุด มันเป็นหนามหนามอ่ะ
เขาขายห้าสิบสี่เหรอ
มันเป็นชุดหมีนะคะทุกคนเห็นไหมมันชุดแบบ
แอน
สองพันกว่าบาท
body ใช่ก็คือ
เออฉันหยิบยาก
สบายทุกคนก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กายกับป๊าป๊าจะไปดูบอลนะคะ
ห้าสิบห้า
ส่วนเกดก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละ ตอนนี้ก็คือมาซื้อเสื้อกันอยู่ ใช่
มาลงปัก
เตรียมเสียตังค์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเจดีนะคะ เมื่อกี้คือเราก็ไปเจดีมาแล้วอันหนึงแล้วเราก็ไปช็อปลิเวอร์พูล
ไปทำบุญ
แต่ว่านี่เรามาเจดีอีกอันหนึ่งเพื่อตามหาซื้อเสื้อลิเวอร์พูลนะคะ มันจะกินรองเท้าแล้วมันก็จะกินเสื้อลิเวอร์พูล
ใจเต้
โอ้ยกายเบื่อเด็กจัง อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามแอนฟิลด์ก็คือเป็นสนามเตะของลิเวอร์พูลนั่นเองนะคะ ก็คือนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปทัวร์สนามกันนะคะ วันนี้ไม่ได้มาดูบอลนะก็คือมาลืนป้ากับกายก็จะมาดูบอลนะคะ แต่ว่าเกดก็แค่มาทัวร์สนามแล้วกัน เพราะว่าเกดกับมาม่าไม่อิน
ไม่อินนะคะลิเวอร์พูลคืออะไรวิ
นี่ก็คือ ซื้อเสื้อลิเวอร์พูลนะคะ แล้วเสื้อคือตัวเหนือแพงมาก ตัวละเท่าไหร่คะมา
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม แล้วเมื่อกี้บางตัวก็แบบสามสี่พันก็มีนะคะ ก็คือนี่ช็อปใหญ่มาก ตอนนี้กำลังจะเข้าสนามแล้วนะคะ ก็คือเป็น stadium tour นะคะที่เรามา นี่คือสนามนะคะ
เนี่ย
ก็คือสนามแอนฟิลด์ที่เขาจะเตะกันตามปกติเนาะ ก็คือนี่มีคนแบบว่า ตัดหญ้าอยู่นะคะ ก็คือแต่เขาแบบเคร่งมากเขาบอกว่าห้ามแตะหญ้าเลยนะ ก็คือห้ามลงหญ้าห้ามเหยียบหญ้าห้ามทำอะไรทั้งนั้นนะคะ
ตอนนี้เขากำลังไถหญ้าอยู่นะกายฮะ
เขามีที่นั่งแถลงข่าวด้วยนะคะ ให้ขึ้นไปถ่ายรูป เย้ คือแบบเกณฑ์ไม่อินขนาดนั้นนะคะ
อ่าไปไป
เพราะว่าไม่ดูบอล แล้วแบบง่วงนอนเลย
โอ้ นี่คือคือแถลงข่าวคู่ คู่อาริซงอ่ะ
อินไหมคะมามา
กับเวอร์จิลอ่ะถ่ายรูปนะ
ฮะ
อินไหม
มาถ่ายรูปอ่ะขอ
อันนี้เป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก็คือ เออไม่รู้จักสักคนเลย
ถ่ายรูปหน่อยกายนั่ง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 
เย
ตัวจริงก็ลงไป้เตะที่ตัว
ได้เหยียบสนามแล้วนะคะ ก็คือเป็นสนามแอนฟิลด์เย้
อากายนั่งหน่อยเนาะ
ตอนนี้เรามากินร้าน เออชาบูหม่าล่านะคะ มาคันไปแล้วดูเขาเสิร์ฟ เสิร์ฟแบบวางก็คือแบบสเปะส ปะละเกะละกะ
This one is เนาะ
ทุกจานคือเขาเขาแบบโยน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 นะคะ ก็คือแบบ <laughs> งงเลยรุนแรงมาก นี่นะคะ ก็คือตะเกียบ
ตอนแรกงงว่าตะเกียบคือสั้นมาก เขามีมานี้อ่ะให้ต่อ
อืม
เป็น
อ๋อเป็นตะเกียบไม้แล้วก็ต่อเอา
ดี ไอวาย ดี ไอ วาย
อ่าหมูทีนี้ยาวเลย <laughs>
เกนไม่กินอ่ะ
นี่นะคะ ก็คือเป็นหม่าล่า
หยางโจง
ก็คือมาสวยมาก ดูดิ
หยางโจ
โอเค
ก็คือเป็นลายมังกรอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ไฟ
นี่นะคะ เขาก็จะเทน้ำซุปลงไป
โอ้ อลังการงานสร้างมาก
นี่ แต่มันสวยมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าแพง
เออมันเหมือน เหมือนแบบอันนี้เลยอ่ะขนมไหว้พระจันทร์
มันเป็น
อ๋อจริงจริง
นะ
มันเหมือนเป็นก้อนน้ำซุปสำเร็จรูปอ่ะอ่าแล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปอะไรเงี้ย
อืม เย้ นี่นะคะ เอาเนื้อลงไปละเอาใส่ลงไปเลยแล้วกันนะป๊าป๊า ฮึบ
มาแล้วอ่ะ
เหลือเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ไหนลองชิมดูซิหมาล่ามันเป็นไง
หมูร้อนฉุยๆเลยค่ะ เห็นไหมควันขึ้นน่ากินมาก
หวานขึ้นอ่ะไปกิน
<sighs> ร้อนมาก
นิ่มไหม
เนื้อได้อยู่แต่ว่าแบบน้ำซุปมันไม่ขนาดนั้นอะ
เหนียว รส อ๋อเหรอรสไม่เข้มข้นเหรอ
ใช่มันแบบเหมือนจืดๆแล้วก็มีเผ็ดอะ
อ่ะ
นี่นะคะนี่เป็นโหมดเซนลุกนะคะ ก็คือ
วิหารยังอยู่เลยแต่ราคาไม่อยู่
นู่น เออ หลังคาหายไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมีมันสวนแบบดอกป๊อปปี้ ก็คือแบบเอาไว้แบบ
เนี่ยรูปปั้นอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นป่ะ
รำลึก อืม
คือที่หลังที่ที่ที่หลังคามันหายไปอ่ะเพราะว่ามันโดนระเบิดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
เออ เขาก็เลยเหมือนมีดอกป๊อปปี้ไว้ไว้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็เมืองก็คึกคักดี เมื่อวานเราไม่ได้ผ่านตรงนี้เนาะก็คือ วันเนี้ย อันนี้เป็นถนนอะไรอะป๊าป๊า
เป็นถนนคนเดินค่ะอันนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรเดี๋ยวป้าดูก่อนนะแต่ว่ามันใกล้กับไอตัว
อืม ฮานโอเวอร์ถนน ฮานโอเวอร์
ตัว downtown ของเขาอ่ะที่เป็น
อ่า
ลิเวอร์พูลวันมันจะเชื่อมไป
อืม
ทางนั้นก็จะเป็นทางที่แบบ
จริง
คนเดินเยอะอ่ะ
ๆอืม
แล้ววันนี้เขาก็ปิดถนนเห็นป่ะให้คนเดิน
อ่าฮะไม่และคือ
ก็เลยกลายเป็นสยามไปเลย สยามลิเวอร์พูล
เออลิเวอร์พูลตอนแรกคิดว่าจะแบบเงียบๆหน่อยนะ แต่ว่าพอมาเดินจริงๆอะทุกคนก็คือแบบตอนตรง downtown เขาลิเวอร์พูลวันอะไรสักอย่าง เหมือนสยามสแควร์เลยใหญ่กว่าอีก ก็คือแบบ ร้านอะไรอย่างเงี้ย มีตลอดข้างทางแพนดอร่าเจดีร้านลิเวอร์พูลนู่นนี่นั่นมีมีเยอะมาก ก็คือมาเดินเล่นกันได้ชิวๆเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นอะไรนะแบบว่า Albert Dock
อัลเบิร์ตด็อก
คืออะไรนะ
มันคล้ายๆเป็นท่าเรือแต่ว่ามีร้านอาหารอะไรพวกเนี้ย
ท่าเรือมีร้านอาหารอ่า
แต่ส่วนอันนั้นเป็นลิเวอร์พูล Port
อ่าเดี๋ยวซูมไปให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบ
อันนั้นเป็น museum
ริมน้ำ
museum ลิเวอร์พูล museum
อ่า บรรยากาศก็ดีมาก อุ้ยมีคนปั้นทรายเป็นหมา คือตอนแรกเราเดินมาประมาณสามสี่กิโลเพื่อมากินร้านนี้นะคะ แต่ว่าของหมดเกลี้ยง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบ
ร้านเขาเปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะคะ
ใช
ซึ่งตอ่นนี้เรามาถึงสามโมงครึ่ง
ก็คือเกลี้ยงไม่เหลือสักอย่างเลยนะคะหดหู่มาก
ของหมดแล้ว คือสิ่งที่อยากลองคืออะไรรู้ป่ะ our เขาเขา recommend เมนูเขาเลยนะ our special ของเขาคือ hot velvet chocolate
อืม
ดูรูปดูวิดีโอมาแบบคือมันน่ากินมากอยากลอง
อดนะคะร้านนี้ก็คือถ้าใครมาก็มาลองกินกันได้เนาะก็คือ Hot Velvet ที่นี่มันดังใช่ไหมคะมาม่าก็เลยทนไม่ได้ก็เลยจัด
วันนี้เหมือนเขาเหลือแต่เครื่องดื่มแล้วไงเราก็เลยต้อง
อืม
เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวเข้าใจว่า
<laughs>
เขาขึ้นว่าเป็นเมนู
ก็
special ของเขาเลยนะ เราก็เลยต้องลอง่ทั้งที่เราอิ่มแล้ว
ใช <laughs> จริงก็คือเมื่อกี้โดนสตาร์พักไปสองแก้ว
โอ้ยเกรซพูด
<laughs> ก็คือเขาจะเทนมไปอย่างนี้เลย
โอเคอ่ะ คือตั้งใจมากินร้านนี้มากินครัวซองนะคะ แล้วก็เขาโปรโมทว่าที่นี่เนี่ย เมนู special ของเขาก็คือ hot velvet chocolate นะคะจะเป็นช็อกโกแลตแบบ
ก็คือ
ช็อกโกแลตจริงๆ แล้วก็ราด hot milk ลงไปแบบนี้เลย
นี่นะคะก็คือสิ่งที่มาม่าสรรหามาเดี๋ยว
แก้วเขาใหญ่เหมือนกันนะ
อืม อืมอุ้ยตอนแรกคิดว่ามันจะแบบ คิดว่ามันจะไม่เข้มข้นแต่ว่ามันก็แบบอร่อยอร่อยนมนมหน่อย
โอเคอยู่นะ ประมาณว่ามันแบบค่อนข้างกลมกล่อมไม่แบบไม่ได้ขมเกินไปอะไรเงี้ย ก็คือกินง่ายแล้วก็เสิร์ฟมาแบบอุ่นๆเลยค่ะ
ใช่
ได้มาเราก็ต้องคนให้ละลาย
ใช่มันก็คือจะมีแบบยังเหลือเศษช็อกโกแลตอยู่
แล้วก็จะเป็นแบบอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบฟองนมบางๆเนาะ
ใช่เนอะจริงสีมันอ่อนมากเลยนะแต่พอกินก็คือแบบช็อกโกแลตชัดมาก
ใช่ อือหือ
เป็นเช้าอีกวันนะคะทุกคน มีสิวขึ้นหน้าผากก็คือตรงกลางเลย ก็คือว่าวันนี้เป็นวันชิลๆนะคะ ก็คือว่าป๊าป๊ากับกายอะไปดูบอลเขาจองตั๋วไปแอนฟิลด์แล้วก็ดูบอลแมตช์วันนี้นะคะ ซึ่ง เกตมาม่ากับเกนเนี่ย ก็จะมาซ้ำร้านครัวซองเมื่อวานที่มันหมดนั่นเองเนาะก็คือ
แก้มือมาแก้มือ
ใช่แต่ว่าคนเยอะมาก ก็คือไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้กินไหม แต่ก็คือคนคึกคักมากหน้าร้าน เดี๋ยวเราจะไปซื้อครัวซองกันนะคะครัวซองที่เราจะกินแต่ว่า นี่ก็คือเราต้องรอแบบเตาที่เขากำลังอบนะคะ ก็คือตรงนี้ หมดหมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> แล้วก็คนคือเยอะมากนะคะดูดิทุกคน คนต่อแถวกันเต็มเลย ใหญ่มากนะคะ แล้วคนคือแบบมุงกันอะทุกคนคือคนมามุงกันนะคะ
เออ
แล้วก็คือตอนนี้มีอยู่รสเดียวที่เหลือน่าจะกำลังอบ
ใช่แต่ว่าเราไม่อยากกินหวานเราก็เลยแบบอืมบายนี้ก่อน
ใช่รอ plain ดีกว่า โอ้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็คือแบบว่ากรอบสนั่นมาก ก็คือจับแล้วมันก็จะแตก
ชิ้นมันใหญ่จริงๆอ่ะเกส
อืม อืม
อร่อยใช่ปะ
อืม
เทียบกับเจมส์บูลองเจอรี่ที่ไทยได้ไหม
มันแบบ จำไม่ได้ว่ามันรสชาติยังไงแต่ว่าอร่อย
แต่อันเนี้ยคือ feel มันจะแบบไส้ข้างในนิ่มๆเนื้อข้างในมันหยุ่นๆปะ ใช่ไหมมาม่ากี้เมื่อกี้มาม่าจับ
ไม่ใช่ข้างนอกก็กรอบๆนะ
เออกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
กรอบๆแล้วกัดเข้าไปนุ่มนุ่มๆแล้วก็หอมเนย
และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะคิวเขายาวแบบเนี้ยตลอดทางตลอดสายแล้วขนมก็คือค่อยๆออกมานะคะ
อืม
เมื่อวานเราถ่าย hot chocolate ไปแล้วใช่ป่ะ
เยอะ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 
วันนี้เราก็เลยแบบว่าติดใจเกส
แป๊บหนึ่ง
สั่งมาอีก
อืม เป็น hot chocolate
นี่ดูสิข้างในเนี่ยช็อกโกแลตละลายเป็นแบบนี้เลย ว้า
อืม
วต้องมาซ้ำแล้วที่เนี้ยก็คือเขาไม่แพงมากนะช็อกโกแลต สามจุดเจ็ดห้า
อืม
ปอนด์
ใช่
แล้วอันนี้ สามจุดสี่ห้า ปอนด์คือ
ถือว่าโอเคกัน
เดี๋ยวมาทำให้ปะเกณฑ์เกณฑ์ทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอตัวจัดการเกณฑ์เกณฑ์ก่อนนะคะ
เมืองลิเวอร์พูลก็คือจะมีรูปปั้นของวง The Beatles นะคะ ก็คือ
เป็นนักร้องรุ่นโอ้ยมาม่าก็ไม่ได้อินกับเขานะ
อืม เกดก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
แต่ทุกคนต้องมาที่เนี่ย
เกด เออเห็นมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยแต่เกดไม่รู้จัก
ใช่ เพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ดูรถเขาสิสวยมากเลย ก็คือ เหมือนแบบวาดรูปนะคะ ก็คือเมื่อกี้ ลืมถ่ายแต่เราเดินไปเยอะมากเดินแบบทั้งเมืองนะคะ
ใช่ เราได้ช้อปปิ้งมา
ใช่แล้วก็ซื้อ
ที่ร้านไพรมาร์กนะคะเสื้อตัวหนึ่งประมาณ
สองร้อยสามร้อย
กางเกงขาสั้น สี่ปอนด์ ห้าปอนด์อะไรเงี้ยก็สองร้อยกว่าบาท
ถูก อืม แล้วก็มีไปร้านแล้วมามา
ตอนนี้ ล็อกซิทาน
ใช่ที่นี่ถูกกว่าไทยแบบ สองสามสี่ร้อยประมาณเนี้ย
ในสนามบินจะถูกกว่านี้อีกแกรีบซื้อ
แล้วแต่อัน อ้าว ไม่บอกอะ นี่คือร้านที่เราตั้งใจจะมากินนะคะ คือแบบตอนแรกคุ้นมาก เพราะว่ามันคือแบบแถบเดียวกับไอเนี่ยนึกว่าจะปิด นี่ก็คือสวยมากตรงนี้นะคะ นี่ก็คือร้านที่เราจะไปกิน เย้ นี่ นี่คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่ง
อันนี้เป็นแพนเค้ก เอ่อ ไส้กรอกแล้วก็เบคอนอะไรสักอย่าง แล้วก็มีไข่ดาว ซึ่งมันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มาก
แล้วตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบเหมือนแพนเค้กแล้วก็มีไส้กรอกไข่ดาวตืดตืดตืดจัดจานเหมือน American breakfast คือมันรวมเป็นแพนเค้ก
ใช่ไหม เออแต่ว่ามัน เป็น ก็ใช่
ใส่ไส้มาเลย
แล้วก็อันนี้เป็น egg Benedict นะคะ กับเบคอน เดี๋ยวเรามาชิมกันเถอะ มา เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะ
ไข่แดง
ว้าว โอ้อุ้ยมามาหกเลย เยิ้มเยิ้มว้าว
เย็นครับ
เดี๋ยวเราจะมาชิม egg Benedict ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเกเป็นคนสั่ง เพราะว่าเขาแนะนำมา ก็คือ อ่า อืม อร่อย มีสามสาขาทุกคนเราแวกเกอะถ้าเราว่าเกแสดงว่าเขาก็ต้องดังพอสมควรเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาชิมแพนเค้กกันบ้างนะคะเฮ้ยกันกัน ทำอะไรเนี่ย ว้าว หอมเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป อี พี หนึ่งของอังกฤษเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาต่อที่เมืองต่อไปกันนะคะ ก็รอติดตามว่าจะไปอยู่เมืองไหนเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย